สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับได้มาเอากับเซียนนอนนาล่ะครับ ครับสำหรับเซียนนอนนางวดที่แล้วก็หลุดไปเด้อครับเด้อครับ ก็เพิ่นก็ว่าอยู่ครับ ครับมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะครับเป็นของธรรมดาสำหรับตัวเลขครับ ครับเซียนนอนนาตอนนี้เพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่นอยู่ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะครับ ยามนี่ก็ยามยากครับ ยามไร่ยามนาครับ ยาม ทงหน้าก็แคบแล้วครับ ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทุกเพิ่นครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงามๆเนาะครับเนาะครับเข้ามาดีมาตลอดอยู่ครับ ก็ได้มาเอาน้ำเพิ่นเรื่อยๆเนาะครับเนาะมาขอน้ำเพิ่นครับตัวเลขเป็นเลขสูตรครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับผู้ขัดกับพานล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนากะบ่ได้หลายครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับประจำวันศุกร์ที่ห้านะครับ ของเพิ่นสวยๆงามๆอยู่ครับเบิ่งแล้วครับ มาเบิ่งแล้วนะครับเนาะครับเพิ่นไปใส่ยามตรงเพิ่นก็น่าครับ โอ้มีตรงมีตอนตัวนี่ครับ สำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาทนี้ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับ ของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ก็หลุดไปครับ ก็เพิ่นรูดไปที่สี่กับหกล่ะครับ เลขวิ่นของเพิ่นก็หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าหกครับบ่มีเจ็ด ครับ เจ็ดก็บ่มาครับ มาหนึ่งอยู่ครับแต่ว่าก็เพิ่นจับคู่ก็บ่เข้าครับ เพิ่นจับคู่มากก็มีสี่หนึ่งสี่ห้าสี่หก หกสามหกห้าหกศูนย์ครับ มันออกศูนย์เจ็ดศูนย์ มันออกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเป็นเลขล่างครับ แค่นี้เนาะครับเนาะเจ็ดศูนย์หนึ่งเป็นเลขสามตัวครับอันนี้เป็นเลขสี่ตัวเลขสี่ตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ เอา ก็หลุดไปครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเอาไปต่อครับสำหรับงวดนี้ครับ วันศุกร์นะครับเด้อครับมื้อนี้วันศุกร์ที่ห้านะครับ วันศุกร์ที่ห้า เดือน กันยาครับเดือน กันยายนครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับการกดไลค์ให้เนาะครับเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สนับสนุนคือการกดไลค์ล่ะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ครับลาวพัฒนาครับเสร็จแล้ว ได้ตัวเลขมาแล้วก็อยู่ใส่ละบัดนี้เอา สำหรับลาวพัฒนา ประจำวันจันทร์วันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์ที่ห้า ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักเนาะครับเนาะครับ ผู้คัดกับพานซะครับ ลาวพัฒนาวันที่ห้า วันที่ห้ากันยายน หกแปดพศครับ ครับสำหรับเลข ชุดนี้เซียนนอนนาครับหลุด หลุดไปที่หนึ่งครับ หนึ่งกับเจ็ดครับหนึ่งกับเจ็ด จับคู่นะครับได้ครับที่นี่จับไอ้เลขวินก่อนครับเลขวิน สาม หนึ่งเอาไปวินครับเอาไปวินนี่ สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด หก ห้า สามหนึ่งเจ็ดหกห้าครับ สามหนึ่งเจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้า มีห้าตัวครับ เพิ่นให้มาชุดนี้ห้าตัว มีสามพร้อมครับเพิ่นให้สามมาเนาะครับเอา เพิ่นให้มาทั้งหมด ห้าตัวครับสำหรับวินครับเอาวินนะครับได้ครับนี่วิน เลขวิน ครับจับคู่ที่นี่ครับจับคู่ เซียนนอนนาให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดล่ะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะครับ แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปด หนึ่งห้าครับ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งครับสามหนึ่ง เพิ่นให้มาหาตัวแล้วครับเด้อครับชุดนี้เลขวินของเพิ่น ครับเซียนด้านหน้าให้มาหาตัวครับ สามตัวครับสามตัว เพิ่นให้เก้าแปด เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าครับ แปลกครับชุดนี้ครับเพิ่นให้มาเจ็ด ศูนย์ ศูนย์เจ็ดร้อยแล้วครับนี่เอา เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ ครับกลุ่มเด่น ครับเซียนนอนนากลุ่มเด่นเป็นตัวใดละบัด เลขรูด เลขรูดไปที่ เก่งไปที่ หนึ่งครับหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดครับอันนี้วินนะครับเด้อครับเอาไปวิน หาตัวคนให้มากงวดนี้ครับ เลขห้าตัวครับเลขอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหกส่วนนี้ครับ เอาอันนี้เป็นเลขวินของ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับกลับเอาครับไปกลับ ครับ ตัวรองของเพิ่นเป็นหนึ่งหนึ่งครับที่นี่ครับหนึ่งหนึ่งเนาะครับ ครับเลขสามตัว เก้าแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับมีสองหาง ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ถ้ามักล่ะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาครับ ครับ ปล่อยเต็มๆแล้วครับ ปล่อยมาบ่ว่าจักงวดแล้วครับ เก่งตลอดเนาะครับเนาะครับเซียนนอนนาครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับมื้อแลงสองทุ่มโดยประมาณเด้อครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ นี่คือตัวเลขลาวพัฒนาล่ะครับประจำวัน ศุกร์ครับเป็นวันศุกร์ที่ห้าครับ หลุดไปที่หนึ่งกับเจ็ดครับหลุดไปที่หนึ่งกับเจ็ด เลขวินห้าตัวครับสามหนึ่งเจ็ดหกห้า สามหนึ่งเจ็ดหกห้าครับ จับคู่กับมีหกคู่ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม กลับเอาครับไปกลับเอาเพิ่นว่าครับ ครับนี่เป็นตัวเลขสวยๆงามๆเนาะครับเนาะจากส่องเสี่ยงยาพาเลาะครับนำเสนอครับ มาตอนพี่ตอนน้องครับ เอฟ ซี ครับสุกๆมันๆลำๆรวยๆครับมื้อแลงครับ เอาไปลำไปรวยเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ ก็พิจารณาเอาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับเฮงๆปังๆ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ